มาทักทายสบายดีกันพี่น้อง มาซ่อมเห็ดตาบกันพี่น้องซ่อมเอาไปแกงว่ากินฮอดตอนที่อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปหาเห็ดตาบเนาะแต่ เห็นเห็ดตาบมายามใดคิดฮอดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยคือดอกสวยดอกงาม เห็ดตาบอยู่บ้านเฮาไปหาเห็ดตาบกันเนาะโอ้ยไปเข้าป่าเข้าดงหาเห็ดตาบมาแกงใส่อัน อันอันใบมักไส้ใบมักไฟพี่น้องเอ้ยแซ่บคักขนาดอยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่พี่อยู่มาเลพี่ก็มีเห็ดตาบพี่น้องเอ้ยเห็ดตาบก็ออกคือกันเนาะสวยงามสวยงาม แล้วดอกสวยๆงามๆพี่น้องกำลังบานเลย คือกัดกับบ้านเฮาเลยพี่น้อง บ้านเฮาก็เห็ดตาบเนาะออกยามเห็ดตาบออกฝนตกโอ้ยฝนตกห่ำยามใดเน่ายามมันนี่พี่น้องเห็ดตาบน่ะมันเน่าง่ายเนาะ ไปตั้งแต่เช้าๆเดือนนี้วันเห็ดตาบออกเพิ่นก็ไปก้านกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะแถวอีสานบ้านเฮาเดือนนี้เนาะเออเพราะว่าอันตอนเช้ามามันสิบานเนาะก็เลยไปก้านกลางคืนเลย โอ้ซ่อนเสร็จเรียบร้อยได้เต็มได้กระสามนึงพี่น้องได้เต็มกระสามโอ้ตกแล้วตกแล้ว